สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pinyada Wongthabsaengthong ตัวแทนนำเสนอค่ะ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้ว เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดเกล้า ให้สร้างขึ้นในพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นวัดในพระบรมมหาราชวังเช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญ์ ซึ่งเป็นวัดในพระราชวังหลวงในสมัยอยุธยา และมีพระราชประสงค์ให้วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต ที่นำมาจากกรุงเวียงจันทน์ แต่แท้ที่จริงแล้วพบเจอวัดพระแก้วจังหวัดเชียงราย และเป็นสถานที่ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ เพราะมีแต่ส่วนพุทธวาสไม่มีส่วนสังฆวาส วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์มาโดยตลอด การบูรณะครั้งใหญ่ทั้งพระอาราม มีขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว และในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้า ให้มีการเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ หนึ่งร้อย ปี ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ทั้งพระอารามในโอกาสที่มีพระราชพิธีฉลองพระนครครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ในรัชกาลปัจจุบัน โปรดเกล้าให้บูรณะปฏิสังขรณ์ทั้งพระอารามอีกครั้ง ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เมื่อมีการสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี โดยมีสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นองค์ประธานในการบูรณะวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นวัดที่สำคัญและเป็นที่เชิดหน้าชูตาของบ้านเมือง ตลอดจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ